ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับในวันนี้จะพามาดู Pinarello Dogma เอฟ สิบสอง ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ ก็คำว่าตัวท็อปนี่ก็ไม่ต้องอธิบายความกันมากนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับผม ก็คันนี้ก็เป็นของผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับสำหรับผมก็ได้มีโอกาสปั่นกับท่านอยู่เรื่อยๆนะฮะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ ที่ให้รีวิวรถสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาจองเป็นปีเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสีพิเศษนะครับ ตัวเนี้ยสวยจริงๆครับ สวยมากครับคันนี้ ทีนี้ก็มาดูเจ้า Pinarello แซด เก้า ครับผม ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถราคาที่ถูกครับ ราคาถูกแต่คุณภาพก็พอใช้ได้ครับ ต้องคิดอะไรมากครับ ซื้อมาออกกำลังกายฮะ คันนี้ก็ใช้เวลาในการจองก็ประมาณเกือบเกือบร่วมๆปีเหมือนกันนะครับ ก็เนื่องจากพิษโควิดกันเป็นกันทั่วโลกนะฮะ ก็ทำให้กระบวนการผลิตของเขาไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะฮะ เลยมีการเลื่อนการส่งมอบรถ มาให้ประเทศไทยเรา เลื่อนมาสองครั้งนะครับ บางท่านก็รอไม่ไหวก็เปลี่ยนใจไป ซื้อยี่ห้ออื่นกันนะฮะ แต่สำหรับผมก็อยากจะเปลี่ยนใจไปซื้อยี่ห้ออื่นเหมือนกันครับ แต่โดยเงื่อนไขกติกากับ ร้านที่เราจองแล้วมัน ทำได้ยากครับ เลยต้องรอครับในเวลารอนานถึงเก้าเดือนถึงสิบเดือนนะฮะคันนี้กว่าจะได้มาพอได้มาแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ากับการรอนะฮะ ก็ งานเขาก็ออกมาดีพอสมควรครับ ก็ถือว่าเป็นรถราคาไม่แพงมาก และอีกอย่างหนึ่งเราก็ตั้งงบประมาณไว้ประมาณเท่านี้ครับ ไม่ให้เกินนี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีครับ